ด่วน ชูวิทย์เปิดภาพ ซุปเปอร์ดีล ครั้งสำคัญ ที่บินตรงหาทักษิณถึงฮ่องกง เผยคนที่จะได้เป็นนายกที่แน่ๆ ไม่ใช่พิธาแน่นอน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้จัดแถลงข่าวเพื่อพูดถึงประเด็นซุปเปอร์ดีลที่มีข่าวลือว่า มีแกนนำพรรคการเมืองจากประเทศไทย บินตรงไปหาคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีถึงฮ่องกง เพื่อปิดดีลการจัดตั้งรัฐบาล ก่อนที่ต่อมาอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร จะทำการประกาศว่าทักษิณจะเดินทางกลับไทยในวันที่ สิบ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเป็นการกลับบ้านเกิดที่ไม่ได้มานานกว่า สิบเจ็ด ปี ก่อนหน้านี้ นายชูวิทย์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า ฮ่องกงซุปเปอร์ดีล ทักษิณกลับไทย ประธานสภาเลื่อนการโหวตนายก เพื่อไทยยกเลิกหมายประชุม แปด พรรค ออกอาการหลังเข็นไปไม่ไหว แบะท่าชวนอีกฝั่งมาเจรจาชนแก้ว มิ้นช็อก ถึงบ้าน ก้าวไกลก็ไม่ถอย ไม่ลดเพดาน ประชาชนอดทนรอนายกคนใหม่ ส่วนสว ยันเสียงแข็ง มีก้าวไกลไม่มีสว ทุกอย่างก้าวไปไหนไม่ได้ ถึงทางตันของแท้ เพราะไม่มีใครยอมถอย แต่ภาวะเงียบสงบ เชื่อมโยงไปถึงสัญญาณเจรจาที่ฮ่องกงกับทักษิณ แกนนำเพื่อไทย ศาสดาก้าวไกล อำนาจเก่า ทหารนายทุนใหญ่ แกนนำพรรคขั้วอำนาจเดิม ทุกอำนาจไปเคลียร์เพื่อปิดซุปเปอร์ดีลที่ฮ่องกง ก่อนข่าวออกทักษิณกลับบ้าน สิบ สิงหา ตกลงซุปเปอร์ดีลได้ ปิดจ็อบให้ ความมั่นใจระดับทักษิณ เตรียมแพ็คกระเป๋ากลับบ้าน ทุกอำนาจพยักหน้ายอมรับซุปเปอร์ดีล เกมเหนือเมฆ ลงตัวที่นายกตัวสูงสูง แต่ซุปเปอร์ดีลจะคุ้มกับความไว้วางใจของประชาชนที่มอบให้หรือไม่ หนึ่งคนแลกกับ ยี่สิบหก ล้านเสียง อนาคตไม่กี่วันได้คำตอบ ซึ่งในวันนี้บางช่วงบางตอนของการแถลงข่าว คุณชูวิทย์ได้กล่าวว่า ผมพูดในฐานะประชาชน สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันไม่ตรงกับความต้องการของประชาชน อีกทั้งยังเปิดสูตรจัดตั้งรัฐบาลในหลายๆสูตร และเปิดภาพซุปเปอร์ดีล โดยในภาพนั้นประกอบด้วยคุณทักษิณ คุณยิ่งลักษณ์ และบุคคลที่ไม่ถูกเปิดเผยใบหน้าอีก นอกจากนั้นนายชูวิทย์ยังยกสแตนดี้ออกมา ซึ่งนายชูวิทย์อ้างว่านี่อาจเป็นเงาของนายกรัฐมนตรีคนต่อไป และไม่เกิน สิบห้า สิงหาคมนี้ คนไทยได้นายกและครม.ใหม่แน่นอน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าว พี พี ที วี สามสิบหก